สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ในช่วงเดือนเมษายน 65 นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ถึง 31 ตุลาคมสำหรับไพ่พรหมญาณคุณเกิดเดือนไหน เป็นคนราศีนั้นค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พญาราชสีห์ค่ะ ตามมาด้วยไพ่สัจธรรมนะคะ และใบสรุปคือไพ่พระนางเบญจกัลยาณีค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ถ้าทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขึ้นสู่ระดับหัวหน้าผู้นำชีวิตประสบความสำเร็จอย่างสูง หรือตัวคุณเองค่ะ อาจจะอยู่ในระดับหัวหน้าผู้นำอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าใครบุกเบิกเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆอะค่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วประสบความสำเร็จ ไพ่พญาราชสีห์เนี่ยค่ะแทนคนที่มี บุคลิกนิสัยที่หนักแน่นเข้มแข็งมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง รักพวกพ้อง เสียสละเพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวค่ะทำให้เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ข้อควรระวังจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงจนเกินไป หรือว่าความใจร้อนความประมาทค่ะ ตราบใดที่คุณไม่ประมาท คุณจะอยู่ในจุดที่สูงได้อย่างสง่างามค่ะ แต่ถ้าคุณประมาทใจร้อนวู่วาม ข้างล่างคือปากเหวค่ะ ไพ่พระนะคะไพ่สัจธรรม บ่งบอกว่าตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่ยึดมั่นในคุณงามความดีค่ะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระคุ้มครอง เคารพนับถือหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อจรัญ หลวงปู่ดู หลวงพ่อปานวัดบางโคนมนะคะ แล้วก็พระเกจิอาจารย์ดังๆนะคะ หลายรูปในเมืองไทยนะคะ และยังแทนคนที่สวดคาถา ชินบัญชรคาถามหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านอย่างเงี้ยค่ะ สวดพาหุงมหากาเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ คือเรียกว่า ในเรื่องของสัมมาอาชีพหน้าที่การงานความรู้ความสามารถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เป็นคนเก่งมีความสามารถสูงเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง ในเรื่องของทางธรรมฐานของการปฏิบัติ คุณก็ไม่ได้ละเลยค่ะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขอย่างแท้จริง แล้วมันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าชีวิตประสบความสำเร็จอะค่ะ มีความสุข มีความพอใจ ในรูปแบบการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ไม่ได้ละเลยในเรื่องของการพัฒนาความรู้ หรือการที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยค่ะประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น แต่ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ติดไม่ขัดไม่อดไม่อยาก มันเป็นทรัพย์ภายในค่ะมันเป็นอะไรที่มีความสุขคือหลายคนนะคะที่มีเงินแต่ไม่มีความสุขแต่ชาวราศีตุลในช่วงนี้ค่ะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริงด้วยแต่ไม่ได้ทำตัวแบบหรูหราฟู่ฟ้าไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อ คือเหมือนกับว่า มี เขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่ว่าเน้นคุณภาพเป็นลักษณะนั้นค่ะเพราะฉะนั้นการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ ถ้าคิดที่จะทำอะไรหรือว่าบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือคนที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเป็นช่วงที่คุณกำลังพยายาม ใช้สติใช้ความคิด เป็นช่วงที่คุณกำลังพยายามที่จะ พัฒนาความรู้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จค่ะเป็นช่วงที่คุณกำลังพยายามนิ่งให้มากที่สุดอะค่ะพยายามที่จะแบบสุขุมรอบคอบด้วยเหตุผลที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเคยด้วยความที่เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงอะค่ะทำอะไรประสบความสำเร็จมาหลายครั้งบางครั้งความเชื่อมั่นในตัวเองที่มันสูงจนเกินไปเนี่ยคุณก็เคยใจร้อนวู่วามเคยผิดพลาดมาก่อนแต่ปัจจุบันเนี้ยคุณสุขุมรอบคอบมากขึ้นก็เลยเป็นช่วงที่แบบว่ามีความรู้สึกว่านิ่งมากขึ้นมีสติมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะจะคิดจะตัดสินใจอะไรมันอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลมีความสุขุมรอบคอบนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างชัดเจนค่ะในเรื่องของการเงินนะคะ มีการเงินที่มั่นคงค่ะมีการเงินที่มั่นคงแล้วก็ในชุดนี้เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่าค่ะมีความเป็นนักบริหารจัดการการเงินที่ดีค่ะทำให้การเงินเนี่ยไม่รั่วไหล แต่ในขณะเดียวกันค่ะถ้าใครที่ต้องการความมั่นคงที่มากขึ้นหรือต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะไพ่พญาราชสีห์ยังบ่งบอกว่าคุณสามารถที่จะบุกเบิกพัฒนาทำอะไรที่มันต่อยอดได้มากกว่านี้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยโดยเฉพาะใครที่สนใจในเรื่องของอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินเครื่องดื่มงานบริการต่างๆนะคะหรืองานประดิษฐ์งานประณีตพิถีพิถันอย่างเงี้ยค่ะหรืองานที่เป็นในเรื่องของการให้ความรู้การให้ธรรมะรวมถึงศาสตร์การพยากรณ์นะคะ งานที่คุณมีความชำนาญเฉพาะด้านมีประสบการณ์มาแล้วเป็นอย่างดีค่ะสามารถมาต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจได้ ก็จะช่วยทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่ะมันมีความมั่นคงมากขึ้น ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด เหมือนกับว่า มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ มีความสันโดษอะค่ะ มีโลกส่วนตัวสูง รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาเจ้ากี้เจ้าการหรือว่าก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวมากจนเกินไป สนใจในเรื่องของการศึกษาธรรมะสนใจในเรื่องของ การหาความรู้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าคุณเปิดใจนะคะคู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยค่ะจะต้องเป็นคนที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันซื่อสัตย์จริงใจเข้าใจรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณอย่างแท้จริงด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่พึ่งพาตนเองมาตลอดนะคะมีความเป็นผู้นำถ้าคุณจะรักใครสักคนคุณก็อยากที่จะให้เขาเนี่ยให้เกียรติคุณแล้วก็เข้าใจหน้าที่เข้าใจความรับผิดชอบเข้าใจรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณน่ะอย่างแท้จริงอย่างเงี้ยค่ะถ้าได้เจอคนลักษณะเนี้ยค่ะจึงจะเป็นคู่ครองที่เหมาะสมที่สำคัญต้องศีลเสมอกันด้วยค่ะก็ถือว่ามาตรฐานสูงในเรื่องของความรักเหมือนกันค่ะตัดสินใจยากตัดสินใจช้าแต่ถ้ารักแล้วรักเลยค่ะแล้วก็หลังจากใช้ชีวิตแต่งงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจให้ความสำคัญกับคนรักและก็ครอบครัว ทุ่มเทเพื่อความสำเร็จเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยมีความมั่นคงค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะใช้ชีวิตร่วมกันแบบใช้ธรรมะในการครองเรือนนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยความรับผิดชอบด้วยหน้าที่ความรักอาจจะไม่ได้หวานแหววแต่ก็ดูแลใส่ใจกันเป็นอย่างดีค่ะทำให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าเดินทางประจำก็อย่าประมาทกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบนท้องถนนนะคะหรือสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะคะพวกไขมันน้ำตาลนะคะความดันเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังประมาทไม่ได้แต่ถ้าใครที่แบบว่ากำลังจะบุกเบิกพัฒนา ต่อยอดในเรื่องของการเงินทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่ากำลังคิดที่จะวางแผนทำอะไรใหม่ๆเพื่อความสำเร็จอะค่ะ ก็ อย่าเครียดจนเกินไปหรือว่าอย่าหักโหมมากจนเกินไปอะค่ะมันก็จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จไวขึ้นเพราะว่างานอะไรที่มันจะต้อง ใช้สมองใช้ความคิดเยอะเนี่ยค่ะถ้าคุณจัดสมดุลได้ดีนะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไม่เครียดอะค่ะไม่มุ่งมั่นจนกลายเป็นความเครียดอะ มันจะทำให้ความสำเร็จมันราบรื่นกว่า ในชุดนี้ถ้าใครสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำนะคะ สมาธิอะค่ะจะช่วยทำให้สมองของคุณโลดแล่นมากขึ้นคิดอะไรดีๆได้มากขึ้นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการวางแผนอย่างเงี้ยค่ะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไวขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนนะคะตรงนี้นะคะแต่ก็เชื่อว่า ในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะไม่ทำให้ชีวิตของใครเนี่ยตกต่ำแน่นอนค่ะคือสิ่งที่ได้เลยเบื้องต้นคือความสุขความสงบในเรื่องของปัญญาในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือการคิดวิเคราะห์ในเรื่องของการวางแผนต่างๆนะคะก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันออกมาได้ดีมากขึ้นค่ะ ก็ สรุปว่าชาวราศีตุลนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะมีความสุขุมรอบคอบมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีรูปแบบของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จสมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักมาที่ ID LINE ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะอาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ